สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานใบแรกของชาวราศีธนูกันนะคะก็คือไพ่10 เหรียญนะคะขยายด้วยไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ราชาถ้วยนะคะไพ่3ใบนี้บ่งบอกถึง พลังงานที่ดีสำหรับชาวธนูโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินอาจารย์ยังมองเป็นทางบวกนะคะ10 เหรียญ การเงินยังดีอยู่นะคะมีรายได้ เข้ามาที่เขาเรียกว่า จากความสามารถของตัวเองแต่นั่นแหละการเงินน่ะจะดีได้เราก็ต้องมาดูในเรื่องของการงานปรากฏว่าในตำแหน่งการงานเนี่ยก็แปลได้หลายประเด็นนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบเนี่ย ใครก็ตามชาวธนูที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับอาจจะเป็น ขายเครื่องนอนที่นอนเตียงอย่างเงี้ยดีนะคะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ โรงพยาบาลการดูแลสุขภาพของคนอื่น ขายพวกที่เกี่ยวข้องกับอาหารเสริมในการดูแลคนอื่นเนี่ยก็จะไม่เสียไพ่อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นอาชีพทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเป็นงานเนี่ย อาจจะแบบ เป็นลูกค้าหน้าเก่าๆยังไม่ค่อยมีหน้าใหม่เข้ามาสักเท่าไหร่หรืองานก็ไปเรื่อยๆนิ่งๆแต่ไม่ได้แปลว่าการออกจากงานนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ สิ่งที่จะต้องแก้ไขในตำแหน่งการหารายได้ก็คือตำแหน่งกระดุมพระเนาะเป็นไพ่ Judgment Judgment แปลว่าอะไรแปลว่าการประกาศการแสดงตัวตนนะคะก็อาจจะแปลว่าเราต้องแก้ไขงานที่มันนิ่งโดยการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้สินค้าของเราหรืองานของเราไปโดนใจลูกค้า คุณก็จะได้โอกาสดีๆเกิดขึ้นได้นั่นคือการแก้ปัญหานะคะ เพราะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งตีโกนถึง ตำแหน่งกระดุมพระได้นะคะก็จะแก้แบบนี้ได้นะคะ การเงินก็จะดีขึ้น มากกว่าเดิมในสิ่งที่เราได้แค่นี้ก็จะได้เยอะขึ้นเพราะจริงๆแล้วสังคมรอบข้างของคุณไม่ได้ว่านิ่งจนเกินไปไพ่เดอะโวลยังมีคน ตอบรับถ้าเรารู้จักแบบเปลี่ยนบรรยากาศของงานให้มันไม่นิ่งนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งลาภะเป็น4เหรียญก็ยังแปลถึงเรื่องของคุณคิดเรื่องของการเก็บออมเก็บเงินอาจจะคิดเรื่องของการซื้อบ้านการขยับขยายที่อยู่อาศัยอยู่ก็ได้นะคะซึ่งถ้าเราเริ่มทำซะตอนเนี้ย การเก็บออมตอนเนี้ย ชาวราศีธนูก็ยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของทรัพย์สินนะคะเพราะตำแหน่งที่อยู่อาศัยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านคอนโดก็ว่าไปมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับธนูนะคะส่วน ญาติพี่น้องก็ยังรักใคร่กันดีหรือตำแหน่งคุณแม่ก็ยังสุขภาพแข็งแรงนะคะในตำแหน่ง บุตตะนะคะอาจจะแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ไพ่สเตรน นี่แหละค่ะชาวธนูกำลังคิดวางแผนนะคะที่จะทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ในใจอยู่แล้วแหละอาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนนี้แต่อาจจะเป็นเดือนถัดไปมากกว่านะคะ ลูกน้องบริวารดีค่ะไพ่สเตรนเป็นคนมีความสามารถหรือใครมีลูก ก็ลูก เป็นคนเก่งแน่นอนไพ่อย่างนี้นะคะ ตำแหน่งศัตรูเป็น สามไม้เท้าอาจารย์ถือว่าไม่ได้มีถึงขั้นมีศัตรูนะคะไพ่อย่างนี้นะคะ ไม่มีใครคิดร้ายอะไรขนาดนั้นนะคะ ในตำแหน่งคู่ครองเนี่ยจะเป็นประเด็นนะคะความรัก3ใบนี้ขยายกันอยู่เป็น5เหรียญ5ไม้เท้าคือความวุ่นวาย3ไม้เท้านะคะอาจจะหนึ่งนะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็แค่ขัดแย้งก็ทำความเข้าใจกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นะคะไพ่ Judgment คือการ return แต่ใครที่ เป็นแค่คนรักแล้วความรักคุณไม่ ชัดเจนได้นะคะเขาอาจจะยังไม่ได้ เลือกชาวธนูนะเขาอาจจะยังกักกักเขาอาจจะมองคนอื่นอยู่อันเนี้ยชาวธนูอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการที่จะ ให้เขายอมรับตัว ชาวธนูให้ได้นั่นเองนะคะคุณยังมีโอกาสอยู่นะคะ ในตำแหน่งผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย9ถ้วยยังสนับสนุนหน้าอาจารย์มอง หัวหน้าเจ้านายยังดีผู้ใหญ่ยังใจดียังส่งเสริมนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของ การเดินเรื่องเอกสารไปต่างประเทศนี่ยังไปได้นะคะไพ่ Judgment The World แล้วก็ไพ่ตำแหน่ง สุภาพเป็น9ถ้วยถือว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ โอเคเรามาดูเลขนำดวง เลขนำดวงของชาวธนูได้เลข7925นะคะ7925ค่ะแต่ถ้าแปลความหมายเนี่ยอาจารย์จะมองว่าการที่เราทุ่มเทอะไรอ่ะ เราก็ต้องระมัดระวังอย่า เขาเรียกว่าทำอะไรจนไม่ได้มอง สิ่งที่รอบข้างอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่หวังดีอาจจะมีคนไม่หวังดีหรือมีเกณฑ์ เสียหายเพราะความสะเพร่าเลินเล่ออย่างเงี้ยเห็นไหมคะเขากำลัง เหมือน เล่นโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์มองนะแต่มีคนกำลังล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ยหรืออันนี้ก็แปลว่าตีสองหน้าเพราะฉะนั้นการคบหาหรือการ คบหาใครก็ตามเรา อย่ามองแค่ เปลือกข้างนอกต้องมองให้ลึกๆว่าเขาจริงใจกับเราแค่ไหนประมาณนั้นได้นะคะแล้วถ้าทำอะไรก็ต้อง ระมัดระวัง ระวังหน้าระวังหลังระวังมีอันตรายบางคนเนี่ยเล่นโทรศัพท์เผลอๆเดินตกท่ออย่างเงี้ยนะคะอาจารย์แปลแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็คือไพ่มันจะแปลได้หลายประเด็นน่ะสรุปภาพรวมก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของความสะเพร่าความเลินเล่อของตัวเองนั่นเองนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ